คอยให้ความสะดวกอยู่ที่นี่ทั้งหมดทั้งนี้นะครับเพื่อร่วมสมทบกองทุนเอดส์เฉลิมพระเกียรตินะครับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถของอำเภอขุนหาญของเรานะครับเพื่อนำเงินเหล่านี้นะครับเพื่อดูแลสำหรับผู้ป่วยโรคเอดส์พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับยิ่งไปกว่านั้นถ้าหากว่าหน่วยงานใด นะครับที่ท่านไม่ได้พร้อมณวันนี้คือไม่ได้นำธนบัตรหรือเงินมานะครับก็โอกาสหน้าก็เชิญได้นะครับที่เสมียนตราอำเภอและก็วัฒนธรรมอำเภอขุนหาญซึ่งนะครับเป็นภาคส่วนที่คอยรับความสะดวกนะครับแล้วก็ถ้าหากหน่วยงานใด นะครับโรงเรียนหรือสถานศึกษาใดๆก็ตามนะครับท่านได้นำมาพร้อมณวันนี้ก็ส่งมอบณวันนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งขณะนี้ทางอำเภอขุนหาญนะครับเจ้าหน้าที่ของเรา นะครับก็กำลังให้ความสะดวกนะครับทุกท่านในขณะนี้ขออนุญาตกราบเรียนด้วยความเคารพครับทั้งหมดนี้นะครับเพื่อเป็นสาธารณมหากุศลยิ่งนั้นก็คือนะครับสมทบนะครับกองทุนเอดส์เฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระ